คือหนาวครับพอดียูโดเขาแต่งธีมนั้นมาแล้ว แล้วก็พอดีก่อนเข้ามาที่นี่ได้รับ brief จากผู้จัดนะครับบอกว่าเฮ้ยเขาแต่งชุดกันธรรมดาธรรมดาไม่ต้องอะไรมากเอาเหมือนแบบชีวิตประจำวันประจำวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยใส่ชุดนี้
ครับ เออ โอ้โห
ก็ก็เวลาเรานอนเราก็นอนอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
โอ้โหน้อง น้องคนไหนถ้าสมมติยังไม่รู้นิตินิติภาวะ
อืม
<laughs> รบกวนไม้ช่วยนั่งแล้วก็เอาผ้าห่มปิดเหมือนเดิมเลยครับพี่
ครับผม
อือหือ
อ้าวก็ก็ผู้จัดบอกเองไม่ใช่เหรอครับ
ตอนตอน <laughs> ตอน
อ่ะครับ อ่ะครับผม
เอาคุณน้องให้หมุนก็โอเคครับ
อ่ะอันนี้ที่ผมถามว่าคุณผู้ชมทางบ้านถามว่าเวลาจริงๆคุณใส่ชุดนอนคุณใส่อย่างนี้หรือคุณใส่อย่างนี้ อ่า ครับผมก็ได้รับบีมาประมาณนี้ครับขอชุดจริงๆผมคืนนะครับ
ครับ <laughs> ตอนนี้